พี่เดี๋ยวที่กันที่นี่หน่อย
ใช่แกนะ โอ้ยพี่แกออกมาหล่อกว่าเดิมอีกว่ะ
เอ๊ะเลี้ยวซ้ายไหว้พระก่อน
โอเค
เสื้อขาวครับเสื้อขาวครับ
คือทางกระทรวงยุติธรรมนะครับ แล้วก็กรมราชทัณฑ์แล้วก็ เรือนจำพิเศษ ที่ได้ที่มาพักโทษ ต้องทั้งสองท่านนะครับ เพราะว่าถูกโทษมาก็เหลือ จำคุกมาแล้วเหลือหนึ่งในห้านะครับก็คือว่าสิบเดือน ได้พักโทษก่อน สองเดือน